สวัสดีค่ะ เช้าวันศุกร์ ที่ 6 กันยายน พ.ศ. 2567 เส้นทางบุญของฉัน
สวัสดีครับ
ตอนนี้คุณลุงแดงกำลังจะพาป้าตาไปโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ วันนี้หมอเลื่อนนัดจากวันที่ 9 มาเป็นวันที่ 6 ก็เลยต้องไป แล้วก็เช้าที่ออกมาตอนเช้าขนาดนี้เพราะว่า ต้องไปเจาะเลือด ก่อนพบแพทย์ ไปดูว่าค่าของ ไทรอยด์อยู่ระดับไหน เพราะว่าเมื่อวันก่อน อาทิตย์ที่แล้ว คุณหมอที่ทำอัลตราซาวด์ถามว่า ผ่าตัดไทรอยด์เอาออกไปหมดไหม ป้าตาก็เลยตอบคุณหมอไปว่าไม่ทราบค่ะ ไม่ทราบค่ะ เพราะว่า คุณหมอครองชัยก็บอกว่า คิดว่า
หมด
หมด แต่ก็ต้องดูว่าค่าไทรอยด์ มันอยู่ในระดับไหน เพราะว่ามันเป็นเนื้อเยื่อเนาะ มันก็ไม่สามารถที่จะ มันไม่เหมือนกับเราล้างของอะ ล้าง เนื้อสัตว์อะไส้เส้ยอย่างเงี้ยเรากวาดล้างฉีดแต่ทีนี้มันอยู่ ในส่วนหนึ่งของร่างกายเราก็เลยไม่รู้ว่า เราอะ กำจัดมันออกไปหมดหรือเปล่าเนี่ยมันก็จะมี มันอาจจะมีตัวเขาเรียกว่าตัวที่เก่งที่สุด รอดไป เดี๋ยวให้ดูเส้นทางนะคะ ใช้เส้นทางเดิมนะคะ
อ่า
หนองตะพานมาบข่า แล้วก็วิ่งสายสุขุมวิทเก่า ใช่ไหมคุณลุง
ได้มานิคมกิโล12เลี้ยวซ้าย
ไม่เมื่อกี้เรามาทางแยกหนองตะพาน
แยกรถไฟ
แล้วเราก็มุ่งหน้ามามาบข่า
ลงขา
มาออกสี่แยกใหญ่มาบข่าแล้วก็ตรงไป สายใช้เส้นสุขุมวิทเก่าหนูพูดถูกไหมเมื่อกี้นี้
ใช่ใช่
แล้วก็จะไปเลี้ยวเข้าตรง สี่แยกแผ่นปูนใช่ไหมเขาเรียกว่าแผ่นปูน เสร็จแล้วเดี๋ยวก็ออกจากโรงพยาบาลแล้วคุณลุงแดงกับ ปุ้มก็จะไปส่งป้าตาที่ชลบุรี <coughs> ท้องฟ้า จะมีฝนไหมเนี่ย นะ
ไม่มีแล้ว
แต่เขาบอกว่า5 ถึง 7 ถึงภาคตะวันออกให้ระวังไม่ใช่เหรอ อันนี้เราออกมา ถนนสุขุมวิทเก่าแล้วนะคะ อันนี้มันก็จะมีอะไรสุขุมวิทมันก็จะมาตั้งแต่เอกมัยใช่ไหมคุณแดงสมัยก่อนที่คุณ
ใช่ใช่เอกมัยบางนา
เอกมัยบางนา ผ่านเทคนิคของหนูเลยนะ
ใช่
ผ่านสมุทรปราการ
สมุทรปราการ
เอกมัยบางนาสมุทรปราการ แล้วก็เลียบออก
บางปะกง ฉะเชิงเทราบางปะกง
แล้วก็ มาผ่านศรีราชา
มามุง
แหลมฉบังบางละมุง พัทยา
อ่าสตหี
สัตหีบบ้านอำเภอ
อ่า
แล้วก็บันฉางไล่มาเงี้ย
<laughs> มา เป็น เป็นช้างมาตพุทธ
แล้วก็ไป
ระยอง
ระยองจันตราดใช่ไหม
อ่าใช่น่าเหมือนเก่า
สุขุมวิท ปราจีนด้วยไหมปราจีนด้วยป่ะ
เฮ้ยแม่เป็นที่ฝั่งนู้น
เหรอ ไปแค่ตราดใช่ไหมถนนสายสุขุมวิท
ใช่ ใช่
แต่ก็เป็นสายที่สั้นที่สุดนะ
ใช่สายสาม
ในขบวน ทั้งหมด
สายหนึ่งเอเชีย
เมื่อวานน้องอิมบอกว่า บริษัทเนี่ยมันตื้อมาสามสี่รอบแล้ว
อ่า
ตั้งแต่อยู่ไต้หวันน่ะ
<laughs> ไม่ใจอ่อนเลย
เขาถามว่า ตอนนี้ขอยื่นตำแหน่งใหม่ให้ ผู้จัดการฝ่ายบุคคล น้องอิมบอกน้องอิมรู้จักบริษัทนี้แต่มันอยู่ไกลอ่ะ อยู่แถวปราจีน แถวถนน เส้นสาย304อ่ะ เขาบอกว่า เขาก็เลยบอกว่าไม่ใจอ่อนเลยนะคะ น้องอิมบอกว่า มันไกลอ่ะแม่ใช่เนาะ
อ่า
ถ้าพูดตามหลักอ่ะ ยังอยู่ที่เนี่ย วันเสาร์ตอนเย็นเรายังได้กลับบ้านใช่ไหม แต่ถ้าไปอยู่ที่นู่นอ่ะ โอ้ เหนื่อยตายเลยนะคุณเนาะ กลับไม่ได้เลย จริงๆสมัยก่อนน่ะเราวิ่งสาย กระหน่ำไล่นะ หนองบอนกระหน่ำไล่แล้วไปออก เส้น สัตหีบโคราชใช่ไหม
อ่า
สัตหีบ นครศรีธรรมนครราชสีมา ผ่านอะไรนะคะผ่าน ซิลเวอร์เลคผ่าน ทางเข้า
ช่างแถว
ชักแง้วพวกเนี้ยหนองใหญ่หนองใหญ่ไหมไอ้ตรงนั้นเรียกอะไรห้วยใหญ่
ห้วยใหญ่
ห้วยใหญ่ เพราะว่ามันไม่ค่อยมีรถ คือป้าตาชอบวิ่งตรงนั้นแต่ทีนี้ว่า มันก็ไม่ดี
ไกล
มันไกล แต่มันไม่มีรถแต่เนี่ยรถเยอะแต่ใกล้ เนี่ยเห็นไหม
แต่มาตอนนี้ก็รถไม่เยอะได้เพราะมันเช้ามืด
ใช่
เพราะพนักงานนะ
คนไปทำงานกันไง ที่นาฬิกา ส่งสติกเกอร์ไปนาฬิกาบอกคิดถึงป้าตานะ ก็เลยบอก ปกติเนอะ คิดถึงป้าตานะคะเป็นห่วงสุขภาพเป็นอย่างไรบ้าง แล้วก็บอกว่ากำลัง คือป้าตาตอนเนี้ย ไปไหนมาไหนลำบาก เพราะว่า ทำไมคุณ ต้องพกกระป๋องเจียนหมาก
น้ำหมาก
<coughs> เนี่ยเวลาพูดมากๆแล้ว คือป้าตาเป็นคนไม่กลืนน้ำลายไง ก็จะต้อง บ้วนน้ำลายออกก็เลยต้องมีกระป๋อง พอไปไหนมาไหนมันก็ไม่สะดวกนะมันน่าเกลียดนะคะถ้าไม่ใช่คนแบบ อย่างคุณลุงแดงนะเห็นเป็นประจำก็เลยชินแต่คนอื่นๆเนี่ยเขาอาจจะไม่ชิน บางทีเราก็กลัวเขาจะคิดว่าเราเป็น โรคติดต่อหรือเปล่า
มาโล
และอีกอย่างหนึ่งช่วงนี้ป้าตา ทานอาหาร อ่อนๆหมอก็ยังไม่ให้ทานของมัน แต่ก็มีบ้างอ่ะแอบแวบๆ คืออาหารที่เราทำเนี่ย เราไม่ใส่น้ำมันอยู่แล้วแต่เวลาบางทีอย่างเราไปซื้อ เขามาเงี้ยเราก็ไม่รู้นะว่าเขา ยังจับชายอ่ะแน่นอนอยู่แล้วว่าเขาต้องใส่น้ำมันก็ เดี๋ยวก็รู้ ว่าวันนี้ก็หมอก็จะต้องอ่านผลของ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วที่มาทำอัลตราซาวด์ด้วย แล้วก็จะบอกนะคะว่าป้าตาไม่ได้ผอมเหมือนอย่างที่คนคิดไว้นะ เพราะว่าหมอบอกให้ป้าตากินข้าวต้มใช่ไหม
อ่า
วันหนึ่งป้าตาก็กินข้าวต้มหม้อหนึ่งอะ ใช่ไหม คือป้าตาไม่ได้กินข้าวต้มแบบที่ทางโรงพยาบาลเขาจัดให้นะ เพราะหมอเขาไม่ได้กำหนดปริมาณของป้าตาเนี่ยว่าป้าตาจะต้องกินข้าวต้มวันละถ้วยหรืออะไรนะคือเขาบอกให้ป้าตากินข้าวต้ม ป้าตาก็ต้ม คือ แบ่งข้าวกอขอจากคุณลุงแดงน่ะ คือก็เรียกว่า หุงข้าว2กระป๋องของคุณลุงแดงกระป๋องของป้าตากระป๋องแล้วป้าตาก็มาต้มใช่ไหมเสร็จแล้ว อันน่ะป้าตาก็กิน แล้วอย่างข้าวต้มมันไม่อยู่ท้องเนอะ
อ่า
เช้าเช้าป้าตาก็กินไข่ต้ม อ๋อไม่ได้เอาผลไม้มาเลยวันนี้ ของผลไม้ของคุณลุงเขาก็มีตามปกติของเขาอยู่แล้ว คือเมื่อเช้าป้าตาก็ตื่น ตี 4ออกจากบ้านก็ ตี 5จริงๆกะว่าจะออกจากบ้านสัก ตี 5จะอุ้มโทรศัพท์มาบอก กำลังจะออกพอดีเลย ตี 5นิดๆถึงหน้าบ้านอุ้มก็ ตี 5 7 นาที
เออรถทุนเทคนะเนี่ย ทุนเทคนี่เนี่ย ทุนเทค
เห็นเขาว่าวันนี้น้ำมันลด ก็ต้องยินดีนะสำหรับผู้นำของประเทศ แต่ให้เราประชาชนจงรู้ไว้เถอะ
รถยังไงเราคอยดูให้ดี
ไม่มีเรายังต้องทำมาหากิน กันอยู่ เหมือนเดิม คุณภาพชีวิตของเรา ก็เหมือนเดิม ยังต้องซื้อข้าว แพงขึ้นใช่ไหม ไข่เนี่ยโดยเฉพาะไข่คนจนเนี่ย เดี๋ยวนี้กินไข่เจียว ได้ไหมอ่ะคุณแดง
เออ
ไข่ดาวฟองเท่าไหร่10 บาท
ใช่ 10 บาทว่า
สมัยก่อนเนี่ยจำได้เลยนะ
คนจนกินไข่เจียวแล้ว
ไข่ดาว2ฟอง5แล้วป้าตาก็ขายอาหารนี่คือไข่ดาวฟองละ5 บาทนะ เดี๋ยวนี้ไม่ได้ ยังนึกถึงเลยนะน้ำพริกชะอมเอ้ย น้ำพริกปลาทูเนี่ยสมัยก่อนมันเป็นน้ำพริกเนี่ยน้ำพริกผักเนี่ยมันเป็นของคนจนนะ
คนจนนะ
เดี๋ยวนี้คนจนกินได้เหรอน้ำพริกกะปิ ใช่ไหมน้ำพริกกะปิผักต้มเนี่ย กินได้ไหม กินไม่ได้นะต้องไปอยู่แถวอีสานนะได้นะที่เขาหาปลามาแล้วทำปลาป่นอย่างเงี้ยนะ
อ่า
เขาก็เก็บผักสวนครัวหลังบ้านเขาหน้าบ้านเขาอย่างเงี้ยนะ แต่ของเราเนี่ยเราเป็นคนเมืองไงเราก็ต้องซื้อทุกอย่าง เนี่ยถึงบอกชีวิต มันก็ลำบากไปตามเขาเรียกว่าอะไรนะตามยุคตามสมัยใช่ไหมคะ ตอนนี้เราจอดอยู่ที่ไหนเนี่ยสี่บ้านฉาง
บ้านฉาง
บ้านฉาง
บ้านฉางในไฟแดงประมาณสาม ตลาดบ้านฉางเนี่ยสามที่อะไร
ป้าตาไม่ค่อยชอบวิ่งสายสุขุมวิทหรอก
ตั้งแต่แยก
<coughs> สมัยตอนที่ไปส่งครูหนึ่งเนี่ย เสาร์อาทิตย์เนี่ยครูหนึ่งเขาจะไปเรียนที
จันทร์
่จันทบุรี สมเด็จโรงเรียนสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีนะเขาเรียกอะไรสมัยก่อนมันเป็นราชภัฏใช่ไหมสมัยนี้เป็นอะไรไม่รู้
จอดรอหน่อยรอหน่อย ป่าสน
ไปตลอดเลยแล้วก็ไปเช้าเนี่ยต้องไปออกแล้ว แล้วก็ไป วิ่งเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวก็ไฟแดงเดี๋ยวก็ไฟแดงเดี๋ยวก็ไฟแดง นั่นน่ะแล้วก็ไปนอนรอ ตอนเย็น ก็รับกลับ ทำแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นลูกเลี้ยงหรือลูกตัว ทำเหมือนกันหมด อาจจะห่วงลูกตัวมากหน่อยเพราะว่าเขายังไม่ คือประสบการณ์ชีวิตเขายังมีน้อยนัก คนโตๆก็ไม่ห่วง ก็มีบ้างอะนะไม่ถึงก็เรียกว่าไม่ห่วงก็ไม่ได้อะคือก็มีบ้างอะ
ข้ามสะพานก็ถึงแล้ว
ประตูหนึ่งนะ ถึงแล้ว
เสียว
6:05 น.จริงๆแล้วต้องถึงวันนี้เราเลทไป5 นาที คือต้องถึงตอน6 โมง
ติดไฟแดงมากหน่อย
ไฟแดงเยอะไปหน่อย สาธุ ข้าพเจ้านางสุชยาทิพวารี เกิด มีนาคม พ.ศ. 2570 ว่าอาศัยไว้ สร้างคุณงามความดีสืบต่อไป ก็ ถึงที่หมายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยว
ถึงแล้ว
คุณลุงแดงก็ทานอาหารเช้าแล้วก็นอนพักอยู่บนรถเลย ส่วนป้าตาก็เดี๋ยวจะไปกับอุ้ม แล้วอุ้มก็ จะเข็นรถเข็น เพราะว่าป้าตายังเดินแล้วยัง มีอาการเซ สำหรับวันนี้นะคะก็พอให้ทุกคนได้รู้ว่า ร่างกายป้าตาเป็นยังไง คุณลุงแดง เป็นยังไงคุณลุงแดงเป็นไงคะสุขภาพร่างกาย
วันนี้ก็ดี
ดี
<laughs> ขับรถไหวอ่ะ
ขับยังขับรถพาป้าตามาได้แต่เดี๋ยวตอนออกจากสัตหีบไปชลบุรีเนี่ยอุ้มเป็นคนขับ เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะป้าตาก็ ส่งความปรารถนาดีไปให้ทุกท่าน ขอให้มีความสุขกายสุขใจ สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนนะคะ
ไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ
ใช่ การไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ สำหรับวันนี้ป้าตากับคุณลุงแรงก็ต้องกล่าวคำว่า เส้นทางบุญของฉัน
สวัสดีครับ
ลาไปก่อนนะคะ